เอาปอน เอามือปอนหาย อ่ะ คู่หนึ่งอ่ะ คู่ที่สองไปเริ่ม part สองเราจะเป็นคู่นี้นะ สับกันงงไปหมด
แววแววแวว
เล่นอะไรกันนะ อันนั้นพยุงหรือว่า
ไม่เป็นไรนะ
ไอ้ปวดซับเวอร์แม็กกี้อุ้มปอนดิ
มาเร็วไปเร็ว
มึงอันนี้ภาระ
อันนี้อันนี้เขายัง act อยู่ป่วยแต่ยัง act พี่ ช้าเหลือเกินเขารอกันมานานแล้วรู้ปะเนี่ย หัว เออ ไม่ใช่เร็ว
กูให้ประคองปอน
ตอนนี้ยืนพิงได้ปะทำได้เปล่าเราอะ
แล้วชวนมันเล่นอีกเนี่ยฮะ
ให้เงินใส่ตัวเนี้ยเดี๋ยวให้เงินใส่ เดี๋ยวมึงใส่ตัวนี้โอเคเปล่า
อันนี้คือเป็นห่วงเพื่อนกลัวเพื่อนร้อนใช่ปะสองคนเนี้ย
เปล่ากูร้อน
เนี่ยตรงกระเป๋ากูพอดีเลยเลิศเลิศตรงกระเป๋ากูเลย
มันมีละลายน้ำแข็ง
ตายตายตาย ตายตาย ตายปะ
มึงเจอกันนิดนึง หนึ่งสองไอ้ เจ็บกว่าเดิมอีก ไหมเร็วอ่ะ
ไม่ไม่สรุปใครเจ็บขาเนี่ย
อย่างเงี้ย
เอิร์ธทำไรลูกพี่ พี่มีหลักฐานนะเอิร์ธ
อยากแลกขาเลยอะแต่กูรู้สึกว่าแบบถ้าแลกมาแล้วแบบรับน้ำหนักตัวไม่ไหวอะ
อาจจะมีการเดินเดินอย่างเงี้ยแล้วพับลงไปเลย
เออขาขาเอิร์ธดูแบบรับน้ำหนักผมไม่ไหวอะ
อันนี้คือชม อันนี้คือชมว่าขา
อันนี้คือชม
ชม
เอิร์ธเล็กใช่ไหม
ขาสวยมาก
ฉันปกติดี
อ๋อ
ดูดิ
ขอบคุณนะคะ
คือแบบ
เออ
หายไว
พับอะ
พาบอกเวอร์ปอนไม่ได้ขนาดนั้นเถอะ
พับเลยอะ
แล้วถ้าเธอแลกขากับแม็กอะ
ไทยซุปเปอร์โมเดลได้เลย
อันนี้หน้าตาเป็นห่วงหรือหมั่นไส้
มันไส้ คือแบบ
เจ
คนจะสงสารชีเยอะแล้วหนูก็เลยไปเปลี่ยนอีกแนวหนึ่ง
อ๋อ เป็นอีกแนวหนึ่งเลย
ซ้ำเติม